สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพของผมทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้เพิ่นให้มาพัฒนา นะครับ ทำความสะอาดที่กศน.โนนนารายณ์นะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังพัฒนาอยู่ครับ อันนี้ที่บริบท น้อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ พาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่น ทำความสะอาดนะครับ เชิญครับเชิญเลยครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ อาชาวกศนทุกคน ขออนุญาตนะครับพี่น้องลง YouTube สักนิดหนึ่งเนาะ ครับ วิวสวยๆ ครับผม เยี่ยมเลยครับวันนี้ก็ ท่านอบต.สินยิ่งใหญ่เนาะเพิ่นหมู่สามเพิ่นก็มาร่วมพัฒนานะครับ ใน โรงเรียนกศนของเรานะครับแต่ว่าสวัสดีครับท่านพ่อสวัสดีครับขออนุญาตครับ
อ่าเชิญค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยครับ ท่านพ่อ ให้มาทำความสะอาดเดี๋ยวผมขอถ่าย จักหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าสวัสดีคุณครูเปรมนะครับ อ่า
คุณลุงค่ะ
อ่าคุณลุงครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลย นะครับ โอ้ พลังนะครับพลังอันยิ่งใหญ่นะครับความสามัคคีนะครับ อ่า ทำอะไรก็สำเร็จนะครับ เยี่ยมครับ ตอนนี้เพิ่นก็ ทำความตัดหญ้าน้ำครับช่วงนี้ ตัวนี้เพิ่นเอาไว้เป็นข้าหมักทั่ว นะครับ นี่แหละครับไอ้โรงเรียนกศนของเรานะครับบริบท น่าอยู่นะครับ พี่น้อง อันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดกันวันนี้นะครับ อ่าเป็นอีกวันหนึ่งเนาะพี่น้อง ขากล่องคอย นี่แหละครับพี่น้องกศน ส่วนมากก็มีแต่วัยรุ่นนะครับพี่น้องอืมมีอายุแค่ตั้งแต่ยี่สิบนะครับ ลดลดอายุลงมากครับ อันนี้เพิ่นกำลังหันอยู่ นะครับ เพิ่นจะพัฒนาเพิ่นเพิ่นเฮ็ด ทำรั้วใหม่นะครับ เดี๋ยว พอดีเมื่อเช้านะครับคุณครูกศนคุณครูปู โทรไปตอนหกโมงเช้านะครับ เพิ่นว่าให้ไปซอยพัฒนาเนี่ยเพิ่นว่า นะครับผมก็เลยว่าโอ้ยมีพี่น้องปะว่างมานอนเลยก็เลย ได้พี่น้องมาซอยน้ำครับ นี่แหละ เอ่อกศนด้วยกัน ครับ ตอนนี้สามัคคีคือพลังนะครับ มีแต่คน แข็งแรงกำกามแข็งแรงทั้งหมดเลยครับพี่น้องนี่แหละ หมดเยอะนะครับ เออ หมดดื้อๆแท้ๆเด้อหมดเด้อครับ อันนี้ครูเปรมนำนำทีม ดื้อแห้งทั้งหมดก็ได้เนาะ
เนี่ย ชอบคอยไม่เท่าไหร่กลัวจะไปชอบอย่างอื่นนะเนาะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไปไปขึ้นหัวหรอ
หมดแล้ว
ไปขึ้นหัวหรอ รับขึ้น
ดื้อแห้งทั้งหมดเนาะ
อันนี้สมมติเราเผาอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นตัดก่อน ไหน
รากไม้มา
มดทำไมมันดื้อจังเลยมดนี่แล้วดื้อจังเลยเนี่ย
ขึ้นเต็มเลยอ่ะ
มันเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่รู้จักครูเลย
อ่าครับผมสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็นะครับช่วยกดไลค์นะครับกด หัวใจนะครับให้กับ เพจของโรงเรียนนะสวนลุงประมวลนะครับ
อ่า ครับผม
ก็ให้กำลังใจนะครับพอดีนะครับจะพูดถึงนะครับบรรยากาศ
ครับผม
การทำงานของพวกเราในวันนี้นะครับสกรอำเภอโนนนารายณ์นะครับ
ครับผม
ตอนแรกนะครับ ท่านผอบอกว่าฝั่งนี้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แต่พอทำไปทำมานะครับ ดูผลงานครับแป๊บนึงครับ แจงจางปางนะครับตอนแรกมันทึบแล้วพี่น้อง
<laughs>
เอาเล่าดีกว่า
โล่งโล่งแล้วนะ
โล่งแล้วครับโล่งแล้วนะครับ
อ่า
ก็คือคืออะไรครับนะครับ
เยี่ยมมากๆเลย
คือ อ่าร่วมมือร่วมใจครับของพี่น้องประชาชน
ครับ
อำเภอโนนนารายณ์เราร่วมบอกกับร่วมกับนักศึกษานะครับนะครับ ได้มาช่วยกันนะครับ จะประพัด
ครับผม
ใช่พลัง ความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีคือพลังนะครับแป๊บเดียวนะครับ
เออ ครับผม เหมือนเหมือนกับมดแดงเนาะ เนาะอาจารย์เหมือนกับมดแดงเนาะ <laughs> ลุมกัดคุณครูคนเดียวเลยนี่ โอ้ เยี่ยมมากๆเลยครับนี่แหละ โล่งแล้วครับอืม ครับผม เยี่ยมมากๆเลยครับนี่แหละเออ คือเราอะไรเราทำอะไรแล้วถ้าเรารวมกลุ่มกันทำมันก็ทำอะไรก็สำเร็จเนาะคุณครู อ่ะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ